เมื่อโลกใบนี้เปลี่ยนชีวิตเราต้องปรับตามยุค ยุค New Normal วิถีชีวิตใหม่ ยุคโควิด สิบเก้า ระบาด เราต้องเว้นระยะห่าง Work from Home กันค่ะ พันธิลาสุขเขียวทำธุรกิจพอลีน่า ณ ปัจจุบัน ธุรกิจพอลีน่าทำระบบออนไลน์ Work from Home ทำงานที่บ้าน และทุกหน่วยงานทุกองค์กรบริหารงาน Work from Home ทำงานที่บ้านกันหลายๆองค์กรณปัจจุบันนี้ บริษัทพอลีน่าเน็ตเวิร์กของเราก็เช่นเดียวกันค่ะ ทำงานผ่านระบบออนไลน์ มีผลิตภัณฑ์สองกลุ่มหลักๆ กลุ่มสุขภาพ รู้จักในนามโสมเกาหลีตังกุยจับ และยังมีอาหารเสริมมากมายหลายรายการ และกลุ่มที่สองก็กลุ่มการเกษตร โสมแดงชีวภาพ สกัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่านใดที่สนใจธุรกิจและผลิตภัณฑ์ของบริษัทพอลีน่าเน็ตเวิร์กสนใจที่จะร่วมธุรกิจกับเราสร้างรายได้เสริม เพิ่มรายได้เข้ากระเป๋าเราอีกช่องทางหนึ่งหรือจะทำเป็นอาชีพ Work from Home ก็ทำงานที่บ้านได้นะคะ ณ ปัจจุบันนี้หลายๆอย่างที่เราต้องหันมาดูแลสุขภาพ และเราก็ต้องหันมาในเรื่องของการสร้างอาชีพ สร้างรายได้เสริมหารายได้เพิ่ม วันนี้บริษัทพอลีน่าเน็ตเวิร์กของเรายินดีต้อนรับทุกทุกท่านนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ ธุรกิจของเรา เรามีระบบช่วยสนับสนุนให้ท่านสำเร็จผ่านโทรศัพท์มือถือของท่าน และเพียงท่านมีโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวก็สามารถทำงานที่บ้านได้ ทำงานง่ายๆผ่านออนไลน์ เพราะเรามีผลิตภัณฑ์ที่ดีอยู่แล้วนะคะ สนใจติดต่อคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ Facebook หลักของพันธิลาสุขเขียว Channel YouTube พันธิลาสร้างเงินที่ YouTube นะคะ โอกาสดีๆที่ทำได้เลย ใครรู้จักเราคนนั้นโชคดี แล้วเราพบกันนะคะ คลิกลิงก์ได้เลยค่ะ คลิกลิงก์ด้านล่างทักทายกันได้เลยค่ะ